โอ้ นี่ครับตัวใหญ่ครับกำลังจากสองมือครับ
เบิ้งเบิ้งจะขาให้มันตายก่อน
นี่ครับพี่จับปลาเก่งมากนะครับนี่หักคอแล้วครับ นี่ครับวิธีการหักคอแล้วก็กากด้วยครับมีกากลิงด้วยครับนี่ นี่ครับตายเรียบร้อยครับ สุดยอดครับหาปลาผู้เชี่ยวชาญครับนี่
เปียกแล้วมาเต็มเลย
นี่ครับถ่ายใกล้ๆครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ
มันไม่ได้อยู่ในแหนั่นน่ะมันอยู่ข้างนอก
นี่ครับวิธีการหาปลา
โอ้นี่นี่อีตัวใหญ่ออกแล้วมั้ง
เอาได้ตัวหนึ่งครับได้ตัวหนึ่งครับ
ตัวเท่าเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ
ไม่เห็นเหรอ เห็นไหม
โอ้จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
นี่
จับแล้ว
โอ้โห
นี่
นี่ตัวเล็กมาเฮ้ย
ได้ตัวแล้วครับ
โอ้โหโอ้ปักมือเฮ้ย
โอ้ได้ได้ตัวยังไม่ได้
ได้ตัวไหม เอาได้ตัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับโอ้ยตัวเล็กพันลอกนี้
ตัวเล็ก ได้
นี่ครับโยงไปแล้วครับปึ๊บถึงฝั่งแล้วครับ นี่ครับได้ตัวหนึ่งครับ
กระบาลา
เอาครับได้หลายตัวแล้วครับรอบนี้ได้หลายตัวแล้วครับโอ้โหโยงครับวิธีการส่งปลา
ฮะฮะ
นี่ครับโยงขึ้นฟ้า <laughs> นี่ครับดูดีๆครับ
โอ้ลืมขั้นเลยเฮ้ย ขั้นทว่ามัน
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนั้นไป
อ๋อ
นะ
ได้ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
โอ้นี่โอ้นี่
โอ้ยตัวใหญ่ไหม
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ล่ะ
โอ้ย ลุงละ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 ตัวใหญ่
มันอยู่ในเฮ้ยนี่กะ
มาอยู่ในนี่แหละ
นี่ครับโยงปลาแล้วครับโอ้โยงข้ามฝั่งแล้วครับตอนนี้กำลัง
เอานี่ออกเอานี่ออก
หาปลาตัวใหญ่อยู่ครับ ใกล้จะได้ปลาตัวใหญ่แล้วครับดูครับ
อันนี้ฮะ
เอานี่ออกเอานี่ออก
อันนี้ฮะอันนี้อันนี้
ติดตามครับได้ก็ได้ปลาตัวใหญ่ครับ
มันก็เบอะเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ยโดดละ
กำลังมุดอยู่ครับ
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โอ้
ไม่ทันละ
นี่ครับกำลังข้อครับข้อ ข้อจับปลาตัวใหญ่อยู่ครับตอนนี้
Mati deh, kita mati deh nah.
มุดไปแล้วครับ มุดไปแล้วครับโอ้โห ไม่ตี
Pakai babeli.
ไม่โดนล่ะ
มุดไปแล้วครับ
Pakai babeli.
เห็นไหม
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
Apa apa itu pia. Pakai babeli dah.
นี่ครับ
Oh. <laughs> Itu jangan
ไม่เห็นเลย
เอาไหนว่าเมื่อกี้ตัวใหญ่ไปไหนแล้วครับ
มันโดดไปแล้ว
มันอยู่เลาะฝั่งนี่
กัน โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ
ไอ้กีตาร์แล้วอายุ
ไม่โดนละเอามายกไม้ไป
หมดแล้วครับรอบนี้หมดแล้วครับ